ผมอยากจะเริ่มด้วยคำถามง่ายๆ ซึ่งเป็นคำถามที่หลายท่านแอบถามตัวเองอยู่ทุกคืน คุณต้องตื่นขึ้นมา สอง สาม หรือแม้กระทั่ง สี่ ครั้งต่อคืนเพื่อเข้าห้องน้ำหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ ผมเข้าใจดีถึงความไม่สบายใจที่ร้ายแรงจากภาวะนี้ การหยุดชะงักอย่างต่อเนื่องนั้นไม่ได้แค่แย่งชิงการนอนหลับไปเท่านั้น แต่มันยังพรากพลังงานสำคัญในวันรุ่งขึ้นไปด้วย มันเป็นวงจรความเหนื่อยล้าที่วนเวียนซ้ำๆ การขาดการนอนหลับลึกอย่างต่อเนื่องอาจส่งผลต่อความจำ ทำให้การจำชื่อและความทรงจำต่างๆ ยากขึ้น มันสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพหัวใจ เพิ่มความเสี่ยงของปัญหาระบบหัวใจและหลอดเลือด และที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือ มันอาจเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้มในความมืดสลัวยามเช้ามืด สวัสดีครับ ผมคุณหมอนพธนวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพผู้สูงอายุ ผมใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ ปีในการค้นคว้าและนำเสนอทางออกสำหรับปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี วันนี้ผมจะพูดถึงภาวะปัสสาวะกลางคืน ในคุณผู้ชายและมาตรการในการปรับปรุง โปรดตั้งใจฟัง เพราะนี่คือทางออกที่อาจยุติปัญหาที่น่ารำคาญนี้ได้อย่างสมบูรณ์สำหรับคุณ คุณผู้ชายหลายคนมักจะบอกผมด้วยความจำยอม พร้อมกับการยักไหล่ว่า คุณหมอครับ สงสัยคงเป็นเพราะอายุละครับ เป็นความจริงที่อายุมีผล แต่ขอให้ผมยืนยันอย่างชัดเจน จากประสบการณ์อันลึกซึ้งของผมว่า มันไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไป ร่างกายมนุษย์เป็นเครื่องจักรที่มีความสามารถในการฟื้นตัวและปรับตัวได้อย่างน่าทึ่ง และบ่อยครั้งปัญหาที่ใหญ่ที่สุดกลับมีวิธีแก้ที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติอย่างน่าประหลาดใจ ข่าวดีก็คือมีวิธีแก้ปัญหาที่ง่าย เป็นธรรมชาติ และเข้าถึงได้ง่าย ที่สามารถช่วยให้คุณนอนหลับได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีการหยุดชะงัก สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ วิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่ยาที่มีราคาแพงที่ให้คำมั่นสัญญาถึงปาฏิหาริย์แต่มาพร้อมกับผลข้างเคียง และไม่ใช่ยาแผนโบราณที่แปลกประหลาดหรือหายาก พวกมันคือผลไม้ชนิดที่คุณเห็นได้ทั่วไปตามตลาดใกล้บ้าน หรืออาจจะมีอยู่ในครัวของคุณอยู่แล้ว ผลไม้ที่ภูมิปัญญาของธรรมชาติมอบให้เพื่อดูแลเรา วันนี้ผมจะเปิดเผย ห้า ผลไม้กลางคืน ที่หากคุณเพิ่มเข้าไปในกิจวัตรของคุณอย่างถูกต้อง สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ผมจะอธิบายเหตุผล วิธีการ และเวลาที่ควรรับประทาน เพื่อให้พวกมันทำงานได้อย่างแท้จริง และในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ผมจะแบ่งปันสูตรพิเศษ พร้อมด้วยนิสัยตอนกลางคืนบางอย่างที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ดังนั้นโปรดอยู่กับผมจนจบ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินนี้สามารถเปลี่ยนแปลงค่ำคืนของคุณ และด้วยเหตุนี้จึงเปลี่ยนแปลงเช้าวันใหม่ของคุณได้ หนึ่ง กล้วย ตอนนี้ เรามาพูดถึงพันธมิตรยามค่ำคืนที่สำคัญที่สุดของเราเนี่ย กล้วย บางทีคุณอาจคิดว่านี่เป็นผลไม้ที่ธรรมดาเกินไปที่จะมีผลลัพธ์ที่ทรงพลังเช่นนี้ แต่เชื่อผมเถอะ บ่อยครั้งสิ่งที่ง่ายที่สุดกลับเป็นสิ่งที่ได้ผลที่สุด และกล้วยคือตัวอย่างที่ชัดเจน กล้วยเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียมและแมกนีเซียม สองแร่ธาตุที่มีบทบาทสำคัญในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และผมไม่ได้พูดถึงแค่กล้ามเนื้อที่คุณมองเห็นและรู้สึกได้ที่ขาโดยหลังเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกล้ามเนื้อภายในที่เราไม่ค่อยนึกถึงกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะและทางเดินปัสสาวะเมื่อกล้ามเนื้อเหล่านี้ตึงเครียดระคายเคือง หรือทำงานหนักเกินไป กระเพาะปัสสาวะจะหดตัวและส่งสัญญาณที่น่ารำคาญว่า ฉันต้องเข้าห้องน้ำในช่วงกลางคืน เมื่อรับประทานกล้วยเป็นประจำเราจะช่วยให้ระบบกล้ามเนื้อนั้นผ่อนคลายลดความรู้สึกเร่งด่วนในเวลากลางคืนแต่ยังมีอีกกล้วยมีทริปโตเฟนซึ่งเป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายเปลี่ยนเป็นเซโรโทนินที่รู้จักกันในชื่อฮอร์โมนแห่งความสุข และต่อมาคือเมลาโทนินฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการหลับตื่นของเราซึ่งหมายความว่านอกเหนือจากการทำให้กระเพาะปัสสาวะสงบลงกล้วยยังช่วยให้คุณเข้าสู่การนอนหลับได้เร็วขึ้นและพักผ่อนได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันไม่ได้แค่ลดความจำเป็นในการตื่นแต่ยังปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับที่คุณได้รับอีกด้วยรายละเอียดที่สำคัญอีกอย่างกล้วยมีโซเดียมต่ำโดยธรรมชาติทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญเพราะอาหารที่มีเกลือสูงจะส่งเสริมการกักเก็บน้ำและด้วยเหตุนี้จึงเพิ่มการผลิตปัสสาวะด้วยการเพิ่มกล้วยในอาหารคุณมีส่วนช่วยให้สมดุลของเหลวในร่างกายดีขึ้น ซึ่งจะช่วยลดปริมาณปัสสาวะที่ผลิตในตอนกลางคืนผู้ป่วยหลายคนของผมยังรู้สึกขอบคุณสำหรับประโยชน์อีกอย่างที่มักจะมาพร้อมกับความประหลาดใจที่น่ายินดี การป้องกันตะคริวกลางคืน แน่นอนว่าคุณเคยตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเจ็บปวดที่น่องหรือฝ่าเท้าในช่วงกลางดึกโพแทสเซียมและแมกนีเซียมในกล้วยช่วยยับยั้งการหดตัวของกล้ามเนื้อเหล่านี้ทำให้มั่นใจได้ว่าการนอนหลับจะสงบและไม่ถูกรบกวน ขอให้ผมเล่าถึงกรณีของคุณคุณสมบัติชายวัยเจ็ดสิบปีที่มาที่คลินิกของผมเพราะความเหนื่อยล้าจากการตื่นสี่ครั้งต่อคืน นอกจากนี้เขายังเป็นตะคริวอยู่ตลอดเวลา ผมแนะนำให้เขาทานอะไรง่ายๆเช่นกล้วยสุกหนึ่งลูกหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเขากลับมาพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าคุณหมอครับผมนอนหลับได้เกือบตลอดคืนและไม่มีอาการตะคริวเลยเขาบอกด้วยความโล่งใจ เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ทีนี้จะทานอย่างไรและเมื่อไหร่จึงจะได้รับประโยชน์ทั้งหมดเหล่านี้อุดมคติคือกล้วยสุกหนึ่งลูก ไม่เขียวเกินไปและไม่นิ่มเกินไปประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอนคุณสามารถรับประทานเดี่ยวๆเป็นของว่างหรือทานคู่กับโยเกิร์ตธรรมชาติแบบไม่หวานเล็กน้อยการรวมกันนี้จะเพิ่มโปรตีนและโปรไบโอติกที่ช่วยในการย่อยอาหารในเวลากลางคืนหากคุณเป็นโรคเบาหวานให้เลือกกล้วยที่สุกแต่ไม่หวานจนเกินไปหลีกเลี่ยงกล้วยที่มีจุดดำมากเกินไปคุณสามารถทานคู่กับวอลนัทหรืออัลมอนด์เล็กน้อยซึ่งช่วยให้การดูดซึมน้ำตาลช้าลง สอง ลูกแพรตอนนี้ เรามาดูพันธมิตรที่สองในการต่อสู้กับการเข้าห้องน้ำกลางคืนลูกแพร เมื่อมองแวบแรกอาจดูเหมือนเป็นผลไม้ที่เรียบง่ายไม่โดดเด่นเท่าผลไม้อื่นๆแต่ส่วนประกอบของมันทำให้มันกลายเป็นอัญมณีล้ำค่าสำหรับผู้ที่ต้องการนอนหลับยาวโดยไม่มีการหยุดชะงักสิ่งแรกที่เราต้องเน้นคือปริมาณน้ำที่มีโครงสร้างที่ผู้เชี่ยวชาญเรียก มันไม่เหมือนกับการดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนนอนน้ำที่ถูกกักเก็บไว้ในใยอาหารของลูกแพรจะถูกปล่อยเข้าสู่ร่างกายอย่างช้าๆให้ความชุ่มชื้นโดยไม่ทำให้กระเพาะปัสสาวะทำงานหนักเกินไปผลลัพธ์คือร่างกายของคุณยังคงได้รับน้ำตลอดทั้งคืนแต่ไม่ได้สร้างความรู้สึกเร่งด่วนที่ต้องตื่นหลายครั้งนอกจากนี้ลูกแพรยังมีเพคตินซึ่งเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ซึ่งช่วย คงที่ระดับน้ำตาลในเลือด ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะระดับน้ำตาลกลูโคสที่สูงขึ้นอาจกระตุ้นให้เกิดการตื่นอย่างกระทันหันหรือกระตุ้นการผลิตปัสสาวะการรักษาระดับกลูโคสให้คงที่เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายยังคงอยู่ในโหมดพักผ่อน ข้อดีอีกอย่างคือลูกแพรมี กรดต่ำ โดยธรรมชาตินี่หมายความว่าผู้ที่มีกระเพาะปัสสาวะไวต่อความรู้สึก ผู้ที่ไม่ทนต่อส้มหรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอื่นๆมักจะสามารถทานลูกแพรได้โดยไม่รู้สึกไม่สบายที่คลินิกของผมผมเห็นกรณีเช่นคุณคุณสมชายอายุหกสิบแปดปีที่กระเพาะปัสสาวะระคายเคืองทุกครั้งที่เธอทานส้มในมื้อเย็นเมื่อเปลี่ยนมาเป็นลูกแพรเธอสามารถนอนหลับได้หลายคืนติดต่อกันโดยไม่มีอาการแสบร้อนและความเร่งด่วนนั้นลูกแพรยังให้สารต้านอนุมูลอิสระและสารประกอบต้านการอักเสบเช่นฟลาโวนอยด์และวิตามินซีซึ่งช่วยปกป้องไตและส่งเสริมสมดุลของเหลวในร่างกายให้ดียิ่งขึ้นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการนอนหลับให้ดีขึ้นในวันนี้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการดูแลสุขภาพไตในระยะยาวอีกด้วยจะทานอย่างไรและเมื่อไหร่คำแนะนำของผมคือให้รับประทาน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีก่อนเข้านอน คุณสามารถรับประทานเดี่ยวๆล้างให้สะอาดและทานพร้อมเปลือกเพราะเป็นที่ที่ใยอาหารส่วนใหญ่อยู่ อีกทางเลือกหนึ่งคือทำเป็นสลัดเบาๆกับชีสสดเล็กน้อยหรือผักโขมอ่อนๆ สองถึงสาม ใบหากต้องการเพิ่มรสชาติพิเศษให้โรยผงอบเชยเล็กน้อยด้านบนนอกเหนือจากรสชาติอบเชยยังช่วยให้กลูโคสคงที่และช่วยในการย่อยอาหารในเวลากลางคืน สาม องุ่นเรามาถึงผลไม้ลำดับที่สามในรายการและเชื่อผมเถอะว่าอัญมณีเล็กๆนี้มีพลังมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกองุ่นโดยเฉพาะองุ่นแดงหรือม่วง เป็นหนึ่งในไม่กี่ชนิดของผลไม้ที่มีเมลาโทนินอยู่ตามธรรมชาติและเมลาโทนินดังที่เราได้กล่าวไปแล้วเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการหลับตื่นการรับประทานองุ่น สองถึงสาม ผลในตอนเย็นช่วยให้ร่างกายรับรู้ว่าถึงเวลาพักผ่อนแล้ว มันเหมือนกับสัญญาณที่อ่อนโยนแต่ทรงพลังที่บอกร่างกายว่าผ่อนคลายได้เวลานอนแล้ว ผลลัพธ์คือการนอนหลับที่ลึกขึ้นและจังหวะในเวลากลางคืนที่มั่นคงยิ่งขึ้นแต่องุ่นไม่ได้ให้แค่เมลาโทนินเท่านั้นยังอุดมไปด้วยเรสเวอราทรอล ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้รับการศึกษาอย่างมากเกี่ยวกับประโยชน์ต่อหัวใจและหลอดเลือด สารประกอบนี้ปกป้องหัวใจและหลอดเลือด และมีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่สามารถลดการระคายเคืองของกระเพาะปัสสาวะได้ นี่หมายความว่าอย่างไรในทางปฏิบัติ กระเพาะปัสสาวะที่อักเสบน้อยลงจะทำงานน้อยลงในตอนกลางคืน ซึ่งหมายถึงการเข้าห้องน้ำน้อยลง ประโยชน์สำคัญอีกอย่างคือแหล่งของโพแทสเซียมที่องุ่นมอบให้ แร่ธาตุนี้ช่วยปรับสมดุลโซเดียมในร่างกาย และด้วยเหตุนี้จึงช่วยลดการกักเก็บน้ำ เมื่อผลิตปัสสาวะน้อยลงในตอนกลางคืน การนอนหลับจะต่อเนื่องมากขึ้นอย่างมาก และเราไม่สามารถลืมได้ว่าองุ่นนั้นเบาและย่อยง่าย ต่างจากผลไม้หนักหรือมีกรดอื่นๆ องุ่นไม่ทำให้รู้สึกอิ่ม หรือมีอาการเสียบท้อง ซึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับตอนเย็น ขอให้ผมเล่าถึงประสบการณ์ของคุณ คุณมนูน ชายวัย เจ็ดสิบสอง ปีที่บ่นว่าตื่น สาม หรือ สี่ ครั้งต่อคืน เมื่อเขาเริ่มทานองุ่นช่อเล็กๆ ก่อนนอนเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในไม่ถึง สอง สัปดาห์ คุณหมอครับ ตอนนี้ผมตื่นแค่ครั้งเดียว และบางคืนผมก็ไม่ตื่นเลยด้วยซ้ำ เขาบอกด้วยความโล่งใจ วิธีที่ดีที่สุดในการบริโภคคืออะไร ผมแนะนำให้ทานประมาณ หกถึงแปด ผลองุ่นทั้งลูก รวมทั้งเปลือก และถ้าคุณทนได้ก็รวมทั้งเมล็ดด้วย ควรรับประทานประมาณ สี่สิบห้า นาทีก่อนเข้านอน หลีกเลี่ยงน้ำผลไม้บรรจุขวด เพราะมักจะมีน้ำตาลเพิ่มและขาดใยอาหารตามธรรมชาติที่ช่วยควบคุมการดูดซึมกลูโคส เคล็ดลับง่ายๆ คือการเก็บไว้ในตู้เย็น เมื่อเย็นพวกมันจะให้ความรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายในตอนท้ายของวัน สี่ Apple พันธมิตรที่ สี่ ของเราสำหรับการนอนหลับกลางคืนคือผลไม้ที่เรารู้จักและชื่นชอบ Apple แม้ว่าจะธรรมดามากแต่พลังของมันในการปรับปรุงการนอนหลับมักถูกประเมินต่ำไป ความลับของ Apple ในตอนกลางคืนอยู่ที่ปริมาณใยอาหารที่ละลายน้ำได้สูงโดยเฉพาะเพกติน ซึ่งเป็นใยอาหารชนิดเดียวกับที่พบในลูกแพรใยอาหารนี้มีผลกระทบที่ยอดเยี่ยมต่อระบบย่อยอาหารของเรา มันช่วยควบคุมการย่อยอาหาร และป้องกันอาการท้องผูก ซึ่งเป็นปัญหาที่มักเกี่ยวข้องกับการนอนหลับที่ไม่ดี เมื่อระบบย่อยอาหารของเราทำงานช้าหรืออักเสบ ร่างกายจะมุ่งเน้นไปที่งานนั้นแทนที่จะผ่อนคลาย ด้วยการรับประทานแอปเปิล เราช่วยให้ร่างกายทำงานได้ง่ายขึ้นในตอนกลางคืน นอกจากนี้เพคตินยังช่วยคงที่ ระดับน้ำตาลในเลือด หลีกเลี่ยงระดับกลูโคสที่สูงขึ้นที่อาจปลุกร่างกาย มันเหมือนกับโหลธรรมชาติที่ควบคุมการดูดซึมคาร์โบไฮเดรต ทำให้มั่นใจได้ว่ามีกระแสพลังงานที่ราบรื่นและคงที่ เหมาะสำหรับการนอนหลับที่ไม่ถูกขัดจังหวะ แอปเปิลยังอุดมไปด้วยน้ำและสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น เควซิทิน ซึ่งเป็นฟลาโวนอยด์ที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ เควซิทินนี้สามารถช่วยบรรเทาการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะ ลดความรู้สึกเร่งด่วน ที่คลินิกของผมเนี่ยคุณคุณวิชัยผู้ป่วยเบาหวานอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ยอมรับว่าเขาตื่นหลายครั้งในตอนกลางคืน และมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงในตอนเช้า ผมแนะนำให้เขาทานแอปเปิลอบครึ่งลูกกับอบเชยประมาณ สี่สิบ นาทีก่อนนอน ภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนระดับกลูโคสตอนเช้าของเขามีเสถียรภาพอย่างมากและจำนวนครั้งที่เขาเข้าห้องน้ำลดลงเหลือเพียงครั้งเดียวเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากแอปเปิลควรรับประทานพร้อมเปลือก หากคุณมีปัญหาการย่อยอาหารสามารถอบหรือปรุงเบาๆได้นี่คือของว่างยามค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมคำแนะนำหลีกเลี่ยงแอปเปิลเขียวเนื่องจากความเป็นกรดของมันอาจทำให้กระเพาะปัสสาวะที่ไวต่อความรู้สึกบางรายระคายเคืองให้เลือกพันธุ์ที่หวานกว่าและนุ่มนวลกว่าอ่า อะโวคาโดบางทีอะโวคาโดอาจไม่ใช่ผลไม้ชนิดแรกที่คุณนึกถึงเมื่อพูดถึงอาหารที่ช่วยให้นอนหลับได้ดีแต่เชื่อผมเถอะว่ามันคืออัญมณีที่ซ่อนอยู่ส่วนประกอบที่เป็นเอกลักษณ์ของมันทำให้มันเป็นพันธมิตรที่ขาดไม่ได้สำหรับการนอนหลับกลางคืนอะโวคาโดเป็นแหล่งของแมกนีเซียมที่โดดเด่นซึ่งเป็นแร่ธาตุที่เราเรียกว่าสารคลายเครียดตามธรรมชาติของร่างกายแมกนีเซียมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อและเส้นประสาทการขาดแร่ธาตุนี้สามารถนำไปสู่การหดตัวของกล้ามเนื้อความตื่นเต้นง่ายของเส้นประสาทและการนอนไม่หลับเมื่อเราบริโภคอะโวคาโด เรากำลังให้แมกนีเซียมในปริมาณที่ทรงพลังแก่ร่างกายซึ่งช่วยให้ผ่อนคลายไม่เพียงแค่กล้ามเนื้อขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะด้วยลดความจำเป็นในการปัสสาวะตอนกลางคืนนอกจากนี้ อะโวคาโดมีไขมันที่ดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวซึ่งช่วยคงที่ระดับน้ำตาลในเลือดในช่วงกลางคืนไขมันที่ดีต่อสุขภาพเหล่านี้ถูกดูดซึมอย่างช้าๆซึ่งหมายความว่าร่างกายไม่ประสบกับระดับกลูโคสที่สูงหรือต่ำทำให้มั่นใจได้ว่าสมองยังคงอยู่ในโหมดนอนหลับลึกส่วนประกอบสำคัญอีกอย่างของอะโวคาโดคือโพแทสเซียมซึ่งอย่างที่เราเห็นกับกล้วยเนี่ยช่วยรักษาสมดุลของเหลวในร่างกายและต่อสู้กับผลกระทบของโซเดียมกรณีของคุณคุณประเสริฐผู้ป่วยวัยหกสิบสี่ปีที่มีปัญหาต่อมลูกหมากเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนแม้ว่าต่อมลูกหมากของเขาจะถูกควบคุมได้แล้วเขาก็ยังตื่นสามครั้งต่อคืนผมแนะนำให้เขาเพิ่มอะโวคาโดหนึ่งในสี่ส่วนในมื้อเย็นเบาๆของเขาเขาประหลาดใจมากคุณหมอครับผมไม่คิดว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้จะช่วยให้ผมนอนหลับได้มากขึ้นเขาบอกไขมันที่ดีต่อสุขภาพและปริมาณแมกนีเซียมสูงของอะโวคาโดช่วยผ่อนคลายระบบของเขาและลดแรงกดดันต่อกระเพาะปัสสาวะสำหรับการบริโภคอะโวคาโดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการนอนหลับผมแนะนำให้ทานในปริมาณที่น้อยประมาณหนึ่งในสี่ของอะโวคาโดขนาดกลางในมื้อเย็น อาจจะเป็นในสลัดเบาๆบนขนมปังโฮลวีตปิ้งหนึ่งแผ่น หรือเพียงแค่ทานเดี่ยวๆหลีกเลี่ยงการบริโภคในปริมาณมากเพราะไขมันของอะโวคาโดแม้ว่าจะดีต่อสุขภาพก็อาจทำให้การย่อยอาหารในเวลากลางคืนทำงานหนักได้สูตรผสมผสานและการปฏิบัติตอนนี้เรารู้จักผลไม้ทั้งห้าชนิดและประโยชน์ของมันแล้วคำถามคือจะใช้ประโยชน์จากพวกมันให้ได้มากที่สุดได้อย่างไร คำตอบง่ายมากรวมพวกมันเข้าด้วยกันในสลัดกลางคืนที่รวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละชนิดสูตรที่ผมแนะนำ สำหรับผู้ป่วยของผมเนี่ยคือ กล้วย หั่นเป็นชิ้นครึ่งลูก ลูกแพรหั่นเป็นชิ้นเล็กครึ่งลูก องุ่นทั้งลูกประมาณ หกถึงแปด ผลพร้อมเปลือก แอปเปิ้ล หั่นเต๋า สี่ส่วนหนึ่งส่วน อะโวคาโดหั่นเป็นชิ้น สี่ส่วนหนึ่งส่วน ใส่ทั้งหมดลงในชามเล็ก คลุกเบาๆ และถ้าต้องการโรยผงอบเชยเล็กน้อย อบเชยไม่เพียงแต่ให้กลิ่นหอมที่อบอุ่นและน่ารื่นรมเท่านั้น แต่ยังช่วยให้กลูโคสในเลือดคงที่ และช่วยในการย่อยอาหารในเวลากลางคืน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาสูตรให้เรียบง่าย ไม่เติมน้ำตาลหรือสารให้ความหวานเทียม ผลไม้เหล่านี้เนี่ยมีความสมดุลที่สมบูรณ์แบบของความหวานและสารอาหารอยู่แล้ว เมื่อคุณรวมพวกมันเข้าด้วยกัน คุณจะได้ส่วนผสมที่ทรงพลังของโพแทสเซียม แมกนีเซียม เมลาโทนินธรรมชาติ สารต้านอนุมูลอิสระ และใยอาหาร ทุกสิ่งที่ร่างกายของคุณต้องการเพื่อผ่อนคลาย ปรับสมดุลของเหลว และเตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับลึก คำแนะนำพื้นฐานหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำหรือเครื่องดื่มอื่นๆมากเกินไปพร้อมกับสลัดนี้ แม้ว่าการให้ความชุ่มชื้นเป็นสิ่งจำเป็น แต่การดื่มมากเกินไปก่อนนอน อาจเพิ่มแรงกดดันต่อกระเพาะปัสสาวะและขัดแย้งกับเป้าหมาย ควรรับประทานสลัดนี้ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีก่อนเข้านอน เพื่อให้ร่างกายมีเวลาในการประมวลผลสารอาหารและกระตุ้นการนอนหลับ นี่คือพิธีกรรมที่เรียบง่ายประหยัดและอร่อย เป็นท่าทางเล็กๆน้อยๆที่หากทำเป็นประจำสามารถกลายเป็นพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ที่สุดของคุณสำหรับค่ำคืนที่สงบและเช้าวันใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงาน นิสัยที่ช่วยให้การนอนหลับลึก ก่อนจะไปต่อ สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าเหตุใดภาวะปัสสาวะกลางคืนจึงเกิดขึ้น การรู้สาเหตุจะช่วยให้คุณใช้มาตรการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่ทำให้ปัญหาแย่ลงโดยไม่ตั้งใจ หนึ่งในเหตุผลที่พบบ่อยที่สุดคือการบริโภคของเหลวมากเกินไปก่อนนอน เราไม่ได้พูดถึงแค่น้ำเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ เช่น กาแฟ ชา ชาสมุนไพรบางชนิด และแน่นอนว่าคือแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มเหล่านี้กระตุ้นการผลิตปัสสาวะ และเพิ่มแรงกดดันต่อกระเพาะปัสสาวะในช่วงเวลาที่คุณต้องการพักผ่อนมากที่สุด สาเหตุที่พบบ่อยอีกอย่างคืออาหารที่ระคายเคืองต่อกระเพาะปัสสาวะในบรรดาผู้ร้าย ได้แก่ อาหารรสจัดมาก มะเขือเทศ ผลไม้รสเปรี้ยว ช็อกโกแลต เครื่องดื่มอัดลม และสารให้ความหวานเทียม อาหารเหล่านี้กระตุ้นกิจกรรมของกระเพาะปัสสาวะ ทำให้มันหดตัวได้ง่ายขึ้นในตอนกลางคืน การขาดแร่ธาตุเช่น โพแทสเซียม และแมกนีเซียมก็มีบทบาทสำคัญ เมื่อระดับต่ำ ความสมดุลของเหลวในร่างกายจะเปลี่ยนไป และความเสี่ยงของการหดเกร็งของกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้น รวมถึงกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะด้วย เราไม่ควรละเลยปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ โรคเบาหวาน ปัญหาต่อมลูกหมากในผู้ชาย โรคไต และความไม่สมดุลของฮอร์โมน สามารถเพิ่มทั้งการผลิตปัสสาวะกลางคืน และความไวของกระเพาะปัสสาวะ ในกรณีเหล่านี้เนี่ยนอกเหนือจากการปรับเปลี่ยนนิสัยแล้วเนี่ยการปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาต้นตอของปัญหาก็เป็นสิ่งจำเป็น ในที่สุดภาวะปัสสาวะกลางคืนสามารถกลายเป็น วงจรที่ เลวร้าย การอดนอนทำให้เกิดความเครียด และความเครียดจะเพิ่มความดันโลหิต และส่งผลต่อการทำงานของไต ซึ่งจะไปเพิ่มการผลิตปัสสาวะกลางคืนอีก เป็นเช่นนี้ซ้ำไปซ้ำมาคืนแล้วคืนเล่า ปัญหาจึงกลับมาอีก การทำความเข้าใจสาเหตุเหล่านี้คือขั้นตอนแรก เมื่อเรารู้ว่าควรหลีกเลี่ยงปัจจัยใดบ้าง และวิธีเสริมสร้างร่างกายด้วยอาหาร เช่นผลไม้ ห้า ชนิดของเรา โอกาสในการปรับปรุงการนอนหลับก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ผลกระทบ ของการ ละเลยภาวะปัสสาวะกลางคืน การตื่นหลายครั้งในตอนกลางคืนเพื่อเข้าห้องน้ำอาจดูเหมือนเป็นเพียงความรำคาญธรรมดา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายคนคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตร่วมกับมัน อย่างไรก็ตามการละเลยภาวะปัสสาวะกลางคืนอาจนำมาซึ่งผลกระทบที่ร้ายแรงต่อสุขภาพ ซึ่งเกินกว่าการสูญเสียการนอนหลับเพียงไม่กี่ชั่วโมง ความเสี่ยงแรกคือการสูญเสียการนอนหลับลึก การพักผ่อนประเภทนี้จำเป็นสำหรับการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ การผลิตฮอร์โมน และการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เมื่อถูกขัดจังหวะอย่างต่อเนื่องร่างกายไม่สามารถฟื้นตัวได้ดีนำไปสู่ความเหนื่อยล้าเรื้อรังและความสามารถในการมีสมาธิที่ลดลง ในระยะยาว การขาดการนอนหลับเพื่อฟื้นฟูเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงของปัญหาระบบหัวใจและหลอดเลือด การศึกษาชี้ให้เห็นว่าผู้ที่นอนหลับไม่ดีอย่างต่อเนื่องมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูง ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะและโรคหัวใจ สมองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน การหยุดชะงักของการนอนหลับเกี่ยวข้องกับการลดลงของความรู้ความเข้าใจที่มากขึ้น การสูญเสียความจำ และแม้กระทั่งความก้าวหน้าของโรคอย่างภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุที่เร็วขึ้น เราไม่สามารถลืมผลกระทบทาง อารมณ์ได้ การนอนหลับไม่ดีทำให้เกิดความหงุดหงิด ความวิตกกังวล และแม้กระทั่งภาวะซึมเศร้า ผู้ป่วยหลายคนยอมรับกับผมว่าหลังจากหลายคืนที่ไม่ได้พักผ่อน พวกเขารู้สึกขาดแรงจูงใจและจิตวิญญาณในการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้เนี่ยความเหนื่อยล้าทางร่างกายนำไปสู่ความอ่อนแอของกล้ามเนื้อและอันตรายจากการหกล้ม เมื่อร่างกายเหนื่อยล้าจะรู้สึกเหงอะงะและไม่มั่นคง ซึ่งเพิ่มโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน โดยเฉพาะในความมืด โดยสรุปภาวะปัสสาวะกลางคืนไม่ใช่รายละเอียดเล็กน้อย หากปล่อยให้ดำเนินต่อไปโดยไม่แก้ไขมันสามารถส่งผลกระทบต่อหัวใจ ความจำ อารมณ์ และความปลอดภัยทางร่างกายของคุณได้ นั่นคือเหตุผลที่การใช้มาตรการง่ายๆ เช่นการเพิ่มผลไม้ ห้า ชนิด และปรับปรุงนิสัยตอนกลางคืนไม่เป็นเพียงแค่คำแนะนำ แต่เป็นวิธีในการปกป้องสุขภาพโดยรวมและคุณภาพชีวิตของคุณ นิสัยยามค่ำคืนที่ช่วยเพิ่มผลกระทบของผลไม้ จนถึงตอนนี้เราได้พูดถึงผลไม้ ห้า ชนิดที่สามารถช่วยให้คุณนอนหลับได้ โดยไม่มีการหยุดชะงัก แต่เพื่อให้ผลกระทบของมันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องรวมพวกมันเข้ากับนิสัยยามค่ำคืนง่ายๆ ที่เตรียมร่างกายสำหรับการนอนหลับลึก ควบคุมปริมาณของเหลวก่อนนอน ให้จิบน้ำเล็กน้อยตลอดทั้งวัน แต่หลีกเลี่ยงการดื่มแก้วใหญ่ในช่วง สอง ชั่วโมงก่อนเข้านอน ด้วยวิธีนี้คุณจะยังคงได้รับน้ำเพียงพอโดยไม่ทำให้กระเพาะปัสสาวะเต็มเกินไปในตอนกลางคืน ลดหรือกำจัดคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ในตอนบ่าย กาแฟ ชาเข้ม ชาสมุนไพรบางชนิด และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีฤทธิ์ขับปัสสาวะและกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะ นอกจากนี้พวกมันยังทำให้คุณภาพการนอนหลับแย่ลง แม้ว่าคุณจะสามารถหลับไปได้อย่างรวดเร็วก็ตาม เลือกอาหารเย็นที่เบา มื้ออาหารที่หนัก เค็มเกินไป หรือเผ็ดจะเพิ่มความกระหาย และด้วยเหตุนี้จึงเพิ่มการผลิตปัสสาวะ ควรให้ความสำคัญกับอาหารเย็นที่มีผักปรุงสุก หรือโปรตีนที่ย่อยง่าย เช่น ปลาหรือไก่ และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเล็กน้อยที่ช่วยให้หลับสบาย ฝึกกิจวัตรการผ่อนคลายก่อนนอน ใช้เวลาอย่างน้อย สิบห้า นาทีทำกิจกรรมที่สงบอ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรือฝึกหายใจลึกๆ นิสัยเหล่านี้ช่วยลดความเครียดและทำให้กระเพาะปัสสาวะทำงานน้อยลง เพราะความตึงเครียดทางอารมณ์ก็สามารถกระตุ้นมันได้เช่นกัน ดูแลสภาพแวดล้อมในการนอนหลับของคุณ ห้องที่เย็น สบาย มืด และเงียบสงบ ช่วยให้ร่างกายยังคงอยู่ในโหมดนอนหลับ หากคุณอาศัยอยู่ในที่ที่มีเสียงดัง สามารถใช้ที่อุดหูหรือเครื่องสร้างเสียงสีขาวได้ เมื่อการปฏิบัติเหล่านี้รวมเข้ากับการบริโภคกล้วยลูกแพรองุ่นแอปเปิลและอะโวคาโดเป็นประจำ ผลลัพธ์ที่ได้จะน่าประหลาดใจ ผู้ชายหลายคนบอกผมว่าพวกเขาเห็นความแตกต่างภายในหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น เข้าห้องน้ำน้อยลง นอนหลับต่อเนื่องได้หลายชั่วโมง และเช้าวันใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงานอย่างแท้จริง สรุปแล้วนิสัยยามค่ำคืนเป็นส่วนเติมเต็มที่สมบูรณ์แบบ พวกมันเปรียบเสมือนดินที่อุดมสมบูรณ์ที่ผลไม้สามารถแสดงศักยภาพสูงสุดของมัน เพื่อมอบค่ำคืนที่สงบและการฟื้นฟูให้กับคุณโน ตอนนี้เราได้เดินทางร่วมกันบนเส้นทางนี้แล้ว ผมอยากให้คุณจำแนวคิดหนึ่งไว้ให้ชัดเจน การตื่นหลายครั้งในตอนกลางคืนไม่ใช่แค่ความรำคาญ มันคือสัญญาณเตือนว่าร่างกายของคุณต้องการความช่วยเหลือ ข่าวดีก็คือเราไม่ได้พูดถึงการรักษาที่ซับซ้อนหรือวิธีแก้ปัญหาที่มีราคาแพง ผลไม้ธรรมดา ห้า ชนิด เช่น กล้วย ลูกแพร องุ่น แอปเปิล และอะโวคาโด ควบคู่ไปกับนิสัยยามค่ำคืนที่เหมาะสม สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากต่อการนอนหลับและสุขภาพของคุณ กล้วยช่วยคลายกล้ามเนื้อ ป้องกันตะคริว และให้ทริปโตเฟนเพื่อกระตุ้นการนอนหลับ ลูกแพรและแอปเปิลให้ความชุ่มชื้นอย่างชาญฉลาดทำให้กลูโคสคงที่ และปกป้องกระเพาะปัสสาวะที่ไวต่อความรู้สึกองุ่น เล็กแต่ทรงพลัง ให้เมลาโทนินธรรมชาติและเลสเวอราทรอลเพื่อบรรเทาการอักเสบ และอะโวคาโด ที่มีแมกนีเซียมสูง รับประกันการผ่อนคลายร่างกายอย่างสมบูรณ์ ด้วยการรวมพวกมันเข้าด้วยกันในสลัดเบาๆ คุณมีวิธีการรักษาที่เป็นธรรมชาติปลอดภัยและเข้าถึงได้ง่ายอยู่ในมือ และหากคุณยังหลีกเลี่ยงคาเฟอีนในตอนบ่าย ทานอาหารเย็นเบาๆ และใช้เวลาสักครู่ ผ่อนคลายก่อนนอน คุณจะค้นพบสิ่งที่ผู้ป่วยหลายคนของผมกำลังเพลิดเพลินอยู่ ค่ำคืนที่สงบและเช้าวันใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงาน ผมขอเชิญชวนให้คุณลองคืนนี้เลย คุณไม่จำเป็นต้องรอเป็นเดือนหรือใช้จ่ายเงินไปกับอาหารเสริม ห้องครัวของคุณมีเคล็ดลับในการฟื้นฟูการนอนหลับที่ดีอยู่แล้ว และผมอยากทราบประสบการณ์ของคุณมาก บอกผมในความคิดเห็นว่าคุณตัดสินใจที่จะนำคำแนะนำเหล่านี้ไปใช้หรือไม่ และการเปลี่ยนแปลงที่คุณสังเกตเห็นในค่ำคืนของคุณเป็นอย่างไร คำพูดของคุณสามารถให้กำลังใจผู้ชายในวัยเดียวกันที่ยังคงเชื่อว่าการตื่นห้าครั้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากข้อความนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ โปรดสมัครสมาชิกช่อง และเปิดใช้งานกระดิ่งแจ้งเตือน ที่นี่คุณจะพบคำแนะนำที่ใช้งานได้จริง และเป็นธรรมชาติเพื่อดูแลสุขภาพของผู้ชายที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีอยู่เสมอ เพราะการนอนหลับที่ดีไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่เป็นสิทธิ